เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายผมถ่ายคลิปให้เลยอ๋อคือวันนั้นอ่ะคุณลุงจะไปคุณลุงจะไปหล่อพระเพื่อถวายให้คุณแม่คุณลุงเป็นพระปางยืนที่วัดกลางคูเวียง
ใช่ อืม
คุณลุงก็เลยให้พี่ชายเนี่ยไปหาบ้านช่างหล่อเพื่อมาหล่อพระ
อืม อ่า
ที่อยู่ที่พันนก
อืม
แล้วบ้านช่างหล่อเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาเห็นพระในคอของพี่ชายคุณลุงใช่ไหมครับ
ของเห็นผมเลย
ของของของคุณลุงเองก็เลยบอกก็เลยบอกว่าพระชุดเนี้ยสังฆราชแพรมาจ้างบ้านช่างหล่อบ้านเขาเองเป็นคนหล่อ
เออ ถวายให้หลวงปู่
ถวายให้หลวงปู่บุญในคราวนั้น
ใช่
อ๋อแต่ว่าเผอิญว่าลุงเขาบอกว่าจะหาบล็อกให้แต่ยังหาไม่ได้
อืม
นี่ก็คือสามสิบปีที่แล้ว
มันนานแล้ว สามผมว่าอาจจะกว่ากว่านะ
อาจจะกว่าป่านนี้ไม่อยู่แล้วมั้งทั้งคนทั้งบล็อก ตามอายุเนาะ
อืมเราก็ไม่รู้จะไปตามหาอย่างไร
ไม่เป็นไรครับ
เนี่ยเนี่ยเป็นหลักฐานที่เรื่องอะไรเขาจะมาโกหกว่าคนแก่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยคนแก่แล้วแล้วก็ ไม่มีเหตุผลจะมาโกหกอ่ะ
ไม่แต่เขาก็น่าจะสะดุดตากับงานกับงานบ้านเขาเองที่เขาเป็นคนทำแหละถูกป่ะ
ปกติบอกเขาบอกจะเก็บไว้เก็บไว้แล้วก็หาไม่เจอ
อืมครับ
เนี่ยผมก็ว่าอาจจะเป็นความจริงอ่ะเพราะว่าเขาทำเป็น ช่างหล่อที่นานที่สุดคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
นะตั้งสมัยแม่แก
อืม
รับหล่อพระ